ถ้าเกิดแม่ๆคนไหนเนี่ยเผลอใช้อารมณ์กับลูก สิ่งหนึ่งเคล็ดลับของบ้านเราที่ลูกเราอารมณ์ดีแหม sweet boy
นะ
ฮัลโหลทำอะไร พี่ซิลพี่ฟอสแล้วก็ป๊าป๊า
กำลังฝึกยืนมามี
กำลังฝึกยืนเหรอลูกไหนเปิดรายการให้หน่อยป๊าป๊า
เยี่ยม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
เอ้ยเปิดรายการ
อ๋อ สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับแม่บ้านสายติส
โอเค
โอเค
ทุกคนก่อนอื่นที่เราจะไปหาเด็กๆนะ เราอยากจะมาให้ดู นี่คือแปรงสีฟันจิ๋วคือเราจะแยกเป็นของพี่ซิลพี่ฟอสแบบของคนละคนเลยนะ เพราะว่าถึงเขาจะเป็นฝาแฝดกันแต่อย่าลืมน้ำลายความสะอาดหรืออะไรต่างๆเนี่ยเขาควรที่จะแยกกันนะทุกคน เราก็จะใช้เป็นน้ำต้มสุกนะ เพราะว่าเวลาแปรงไปอ่ะเขาก็จะดูดกลืนใช่ไหมเราลักษณะแปรงก็จะเป็นยางแบบนี้ เพราะว่าฟันเขาอ่ะขึ้นแล้ว2ซี่นะทุกคน แต่ว่าเรายังไม่เลือกใช้ยาสีฟันนะ เพราะว่ารู้สึกว่าเขายังเด็กเกินไป แล้วก็เดี๋ยวพอประมาณใกล้ขวบอ่ะเดี๋ยวจะพาเขาไปหาคุณหมอไปแบบไปเคลือบฟลูออไรด์อะไรอย่างเงี้ย อย่างตอนนี้ก็พยายามแปรงเช้าแปรงเย็นแปรงด้วยน้ำต้มสุกนี่แหละทุกคน ฟอสงั้นเดี๋ยวมามีจะแปรงพี่ฟอสก่อนนะ จะแปรงทั้งหมด3ครั้งมา Open your mouth แหม sweet boy one more open your mouth แล้วลูกบ้านเนี่ยคือชอบแปรงฟันมากเลยนะทุกคน โดยเฉพาะพี่ซิลเนี่ยพอถึงแปรงสุดท้ายก็คือจะร้องทุกที มา the last one It's your turn. Open your mouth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 . One more. One more. One more. And the last one. The last one. ยืนได้แล้ว นี่เด็กบ้านนี้เกาะยืนแล้วนะ พี่ฟอสพี่ฟอสลูกระวังครับ พี่ฟอสนี่โชว์พี่ๆโชว์พี่ๆดูท่อนขาอันนั้นสิ
ดู
ดูท่อนขาของเธอสิอ่ะพี่ซิวก็จะชอบปีนนะทุกคน นี่เราก็จะชอบใส่เสื้อที่เป็นแบบบางๆหน่อยเห็นผุงๆไหม ไม่ต้องตกใจที่พี่ฟอสมีน้ำมูกเพราะว่าเพิ่งไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่มานะทุกคนก็จะมีความแบบมีน้ำมูกนิดหน่อยนะจ๊ะทำอะไรครับผม
สำรวจโลก
ทำอะไรครับผมทำอะไรครับผมทำอะไรลูก
ลูกบอกไปสำรวจโลก ชิคาบาดาเนี่ย
What are you doing?
ชิคาบาดาไปถึง
What are you doing? นะทุกคนเนี่ยเราจะมารีวิวคือเราพาเด็กๆเนี่ยไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่มานะทุกคนทั้งพี่ซิลเนี่ยคนนี้คนนี้แล้วก็พี่ฟอสนะ เราจะบอกการรับมือนะทุกคนหลังจากที่ ฉีดยาไปแล้วเนี่ยสิ่งที่ควรทำคือกินยากันเราได้ยาของยี่ห้อเทมปรานะแต่ไม่ได้ถ่ายรูปมาเพราะว่ากินเสร็จแล้วเราก็ทิ้งไปแล้วเพราะเขาบอกว่าห้ามกินเกิน1 เดือนนะทุกคนเหมือนหลังจากที่เปิดขวดไปอ่ะให้กินได้แค่1 เดือนนะคือคลิปนี้อาจจะอยู่ไม่นิ่งนะทุกคนเพราะว่าต้องตามลูกน้อยนะจ๊ะต่อไปก็คือพาไปฉีดวัคซีนเสร็จแล้วเนี่ยเตรียมตัวรับมือเลยเพราะว่าใน 2-3 วันแรกไข้ขึ้นสูงมากคือเรางงมากคืออย่างวัคซีนอื่นเนี่ยไข้ยังไม่ขึ้นเท่าวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะทุกคนแล้วด้วยความที่เด็กน้อยเนี่ยเป็นเข็มแรกเดือนต่อไปเขาจะนัดต่ออีก1 เดือนเพื่อเป็นเข็มกระตุ้นนะเราจะบอกอย่างนี้เลยว่ากลับมาถึงบ้านกินยาปุ๊บเช็ดตัวเสร็จเว้นไปอีก4 ชั่วโมงก็กินยาต่อนะแล้วก็อีกประมาณ6 ชั่วโมงค่อยเช็ดตัวนะทุกคนคือนะทั้งคืนคุณพ่อคุณแม่ที่ต้องดูแลลูกน้อยเองแบบไม่มีเปลี่ยนเวรจะบอกว่าพอลูกหลับปุ๊บอะรีบหลับตามเลยนะเพราะว่ากลางคืนอะร้องแน่นอนพอเขาไข้ขึ้นจากพี่ซิลกับพี่ฟอสเนี่ยไข้ขึ้นตัวร้อนจี่เลยนะทุกคนร้อนถึงขั้นฝ่ามืออะร้อนเลยอะแล้วเขาก็จะร้องเยอะมากร้องตั้งแต่แบบ 4-5 ทุ่มอะซึ่งปกติลูกเราเนี่ยพี่ซิลพี่ฟอสเนี่ยเขาจะนอนแบบยาวตั้งแต่2 ทุ่มหรือทุ่มครึ่งเนี่ยยาวยาวประมาณตี 2นะทุกคนถึงตี 3เลยนะคือจะไม่ค่อยตื่นระหว่างช่วง 4-5 ทุ่มใช่ปะแต่ว่าหลังจากไปฉีดอะตื่นทุกวันเราพาไปฉีดวันเสาร์ใช่ไหมตื่นคืนวันเสาร์ตื่นคืนวันอาทิตย์1 อาทิตย์เนี่ยคือพี่ซิลก็มีน้ำมูกหลังจากนั้นพี่ฟอสก็เพิ่งมีน้ำมูกนะทุกคนแล้วก็คือคุณหมอบอกว่าภายใน1 อาทิตย์อะเด็กๆสามารถแสดงอาการเป็นหวัดได้นะทุกคนโอ้ยควรจะบอกคุณพ่อคุณแม่ให้รับมือยังไงช่วงที่คุณลูกไปฉีดวัคซีนมา
ก็คุณพ่อคุณแม่ก็พักผ่อนให้เพียงพอเช่นกันนะ
ใช่คุณหมอตรวจอะไรบ้างก่อนฉีดวัคซีน
อ๋อก็มีตรวจร่างกายตรวจฟันแล้วก็ถามถึงพัฒนาการว่าพัฒนาการเขาไปถึงไหนแล้ว
สิ่งหนึ่งเคล็ดลับของบ้านเราที่ลูกเราอารมณ์ดีสองคนนี้เป็นเด็กอารมณ์ดีมากนะทุกคนไม่มีมางอแงกระจองงอแงโวยวายเลยก็คือ <laughs> เราจะพูดชมลูกทุกวันบอกชอบบอกรักอะไรแบบนี้แล้วก็ให้กำลังใจเขาเวลาเขาล้มหรืออะไรเงี้ยเราก็จะพูดแบบ support พูดแต่ในสิ่งดีๆให้กับคุณลูกนะทุกคนถ้าเกิดแม่ๆคนไหนเนี่ยเผลอใช้อารมณ์กับลูกคือมันต้องมีบ้างแหละที่บางทีอะเราก็เหนื่อยเราก็หงุดหงิดใช่ไหมทุกคนเราก็เป็น feel แบบโอ้โหเป็นแม่กินก็ไม่อิ่มนอนก็ไม่หลับเด้อคือมีความแบบลูกพลิกเราก็พลิกตัวไปด้วยใช่ไหมเราใช้วิธีนี้ซึ่งเราก็เคยเป็นซึ่งป๊าป๊าก็จะบอกเสมอว่าหม่ามีวันนี้ขอโทษลูกหรือยังคืออย่าอายนะทุกคนอย่าอายที่จะขอโทษลูกนะเพราะว่าเราก็เป็นมนุษย์คนนึงอ่ะพ่อแม่ก็คือมนุษย์อะทุกคนและความ human error ได้ถูกไหมซึ่งเราสามารถขอโทษลูกได้อย่างเราเราก็ขอโทษเลยว่าแบบซิลพี่ซิลพี่ฟอสหม่ามีขอโทษนะที่เมื่อคืนหม่ามีแบบใส่อารมณ์ไปนิดนึงเพราะว่าหม่ามีง่วงอะไรอย่างเงี้ยก็จะบอกเขานะทุกคนอันนี้ก็ถือว่าเป็นเคล็ดลับของบ้านเรานะทุกคนอ่ะตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะมีความแบบ อ่ะดูพ่อลูกเขาเล่นกันนะทุกคน ก็จะมีความปั่นป่วนในระดับหนึ่งแล้วอ่ะพี่ฟอสปิดคลิปให้หมามีหน่อย ปิดคลิปให้หมามีหน่อยอ้าวไม่มีใครพูดเลยพี่ซิลปิดคลิปให้หมามีหน่อย อ่ะได้ยินยังทุกคนอย่าลืมอะไรนะกดไลค์ครับกดแชร์ครับกด subscribe ครับให้กับแม่บ้านสายติสท์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย